พี่นัก ไอ้ต้นกระบากนี่อะไรนะที่พี่บอกเมื่อกี้
ไหนถึงที่ที่คนเวลาจะต้านเขื่อนก็จะต้องมาถ่ายกับไอ้ต้นกระบากนี่บอกว่าโอ้โหเนี่ยป่ายังดูดียังไม้ยังใหญ่ขนาดนี้จะสร้างเขื่อนทำไมอะไรเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่
ที่หากิน
ใครๆก็ต้องมา
แต่จริงๆมันก็ต้นอื่นมันก็ไม่ใหญ่เท่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ้าวทำไมเขาไม่คิดว่าในอดีตมันมีขนาดนี้แล้วมนุษย์ก็ฟื้นฟูได้ขนาดนี้แล้วเห็นอนาคตแล้วว่ามันจะคืนกลับมาได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็คิดว่าท่วมมันอีกรอบนึง
ใช่ นี่เนี่ย อันเนี้ยอันนี้เนี่ยนี่คือประเด็นใหญ่เลยว่า
มนุษย์ชอบทำลายแล้วทำลายอีก
ใช่นะคือจริงๆแล้วเรื่องงานที่จะรักษาป่าไม้กว่าจะเห็นความสำเร็จได้เนี่ยมันใช้เวลามันเป็นเรื่องที่ หลายๆคนเนี่ยไม่มีความคิดไม่มี วิสัยทัศน์ที่จะมองไปถึงระยะเวลาขนาดนั้นอาจจะเกินชั่วอายุเราก
ขนา ดเสือกลับมา
ว่าจะสำเร็จจริงๆเนี่ยอย่างป่าตรงนี้ถ้าทิ้งไว้อีกสัก100 ปีเนี่ยผมว่ามันจะกลายเป็นป่าที่สวยมาก
เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่ต้องการป่าแล้วก็ได้เพราะเทคโนโลยีมันก็ไม่มีใครอยากได้ป่าอีกต่อไป100 ปีจะเก็บไว้ให้เขาทำไม
ตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราทำไมเราถึงต้องมีอุทยานแห่งชาติทำไมเราถึงต้องมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยก็คือเราต้องการรักษาป่าที่เหลืออยู่ เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารตอนนี้ประเทศนี้ได้โซนพื้นที่ว่าเราจะอนุรักษ์ตอนนี้เหลืออยู่ถ้าตามตัวเลขก็คือ 15% ของพื้นที่ประเทศใช่ไหมที่เป็นป่าอนุรักษ์ที่เหลืออยู่แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆน้อยกว่านั้นอีกไอ้ที่ป่าที่ว่าสมบูรณ์จริงๆใช่ใช่มันน้อยกว่านั้นอีก
เพราะมีชุมชนอยู่มีอะไรอยู่แล้วก็ป่าก็ไม่ได้สมบูรณ์
ใช่เพราะนี้เราตัดสินใจกันแล้วว่าประเทศนี้จะโซนพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับเก็บรักษาไว้ให้เป็น สิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นต้นน้ำลำธารที่ให้น้ำไหลมามีคุณภาพไม่ใช่น้ำไหลมามีแต่ตะกอนเพราะว่าไปทำไร่ทำเปลี่ยนพื้นที่เป็นพื้นที่กสิกรรมหมดมันก็จะกลายเป็นน้ำเห็นไหมน้ำตรงบริเวณไหนที่ไหลผ่านพื้นที่เกษตรเนี่ยมันจะแดงมาเป็น น้ำที่เต็มไปด้วยตะกอน แต่น้ำที่ไหลเพื่อผ่านพื้นที่ป่านี่จะเห็นไหมเนี่ยตะกี้ที่อาจารย์ศิลป์ดูตรงไปล้างหน้าตรงลำน้ำแม่วงเนี่ยน้ำมันยังใสสะอาดนะฮะ
สัตว์ป่าแล้วฮะ
สัตว์ป่ายิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าเหตุผลที่พูดกันคือบอกว่าพอมีอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นแหล่งน้ำให้สัตว์ป่าได้เข้ามาใช้
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็น้ำเยอะขึ้น
ในทฤษฎีเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในประเทศไทยไปดูเถอะว่ามีเขื่อนไหนที่
ครับ
มีสัตว์กวางเก้งออกมากินน้ำกระทิงออกมากินน้ำเห็นกันง่ายๆอย่างนั้นไม่มี
คนก็จะเบี่ยงประเด็นมาถามผมว่าอ้าวแล้วทำไม มูลที่สืบไม่ไปเพาะพันธุ์เสือเพื่อจะไม่ต้องให้มาล่าในป่าก็ส่งไปเลยแล้วก็เพาะพันธุ์ได้ก็ปล่อยเข้ามาในป่า
อันนี้ก็เป็นความคิดของหลายๆคนที่ได้ยินพูดมากเลยว่า เราเสือเนี่ยมันเพาะง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแล้วเราเพาะให้มันอยู่ในกรงเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่เห็นเป็นไรก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เสือโคร่งไว้ได้เหมือนกันแต่อันนึงอย่าลืมอาจารย์ศิลป์ว่า เสือโคร่งที่อยู่ในกรงเลี้ยงเนี่ยไม่มีบทบาทอะไรในระบบนิเวศเลยเนื่องจากว่าเสือเนี่ยเขาจะอยู่ได้เขาจะต้องรู้จักการที่จะล่ากวางซึ่งเขาต้องเรียนรู้จากแม่มีคนพยายามจะฝึกนะแต่ยังไม่สำเร็จที่จะพยายามฝึกให้มันล่าได้แต่ยังไม่สำเร็จพอปล่อยมาก็ล่าไม่เป็นอยู่ดีก็ตายเพราะว่าล่า20ครั้งกว่าจะสำเร็จสักครั้งหนึ่งแล้วล่าสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคในการที่จะต้องเรียนรู้จากแม่ต้องอยู่กับแม่ปกติเขาต้องอยู่กับแม่2ปีก่อนที่เขาจะ ล่าเองได้
แล้วคนนี้ไอ้สายพันธุ์อินโดจีนที่ว่าเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเพราะเพาะพันธุ์ก็ได้แต่ว่าทำไมพวกเราถึงได้อนุรักษ์เขาไว้ในป่าห้วยขาแข้งแม่วงขนาดนี้
ถ้าเป็นเสือที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาจะแสดงบทบาทของเขาในฐานะที่เป็นสัตว์ผู้ล่าที่อยู่ลำดับสูงสุดในระบบนิเวศใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น การที่เรา รักษาเสือไว้ได้เนี่ยก็เป็นตัวดัชนีที่สำคัญเลยว่าแสดงว่าเราสำเร็จในการรักษากวางป่ารักษากระทิงรักษาเก้งรักษาหมูป่ารักษาวัวแดงนะฮะซึ่งมันแล้วการที่เราจะรักษาสัตว์ที่เป็นเหยื่อของเสือพวกนั้นไว้ได้แสดงว่าเราก็ต้องรักษาแหล่งอาหารของสัตว์กีบพวกนั้นไว้ได้ด้วยมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงป่าที่เป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าริมลำน้ำป่าที่เป็นทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยนะฮะ
นิเวศคือความเชื่อมโยง
ใช่มันเป็นความเชื่อมโยง
แล้วเสือก็เชื่อมโยงมาจากห้วยขาแข้งขยายตัวออกมาเลยฮะ
ใช่ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าเราโชคดีที่ว่าเรารักษาผืนป่าตะวันตกไว้ได้ แล้วเราก็โชคดีที่ว่าเรามี แม่แบบของเราในการรักษาป่าที่ห้วยขาแข้งไว้ได้นะฮะทำให้
ตั้งแต่พี่สืบตายเนาะนักอนุรักษ์ก็ช่วยกันมา24ปี
ใช่ ใช่ตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ในภูมิภาคนี้ในต่างประเทศเขาทึ่งมากนะฮะว่าเราแนวคิดตรงนี้ของบ้านเราเกิดแล้วก็เป็นผลได้เร็ว แล้วก็มันกำลังพิสูจน์ตัวเองคือว่าตอนนี้ห้วยขาแข้งพอเรารักษาระบบให้ดีๆเข้าเนี่ยสัตว์เริ่มฟื้นแล้วกระจายออกอย่างอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยในความฝันของ คนที่ทำงานด้านนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าพอระบบฟื้นฟูมาได้ระดับหนึ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าอาจจะขอเสนอผนวกเป็นพื้นที่มรดกโลกเพิ่มเติมจากห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่อีกสักไม่เกิน10ปีเนี่ยผมว่าอาจจะมีโอกาสสูง
นี่ไอ้คุณค่าที่มันโดดเด่นที่เรียก outstanding value ของแม่วงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประชากรเสือ
ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นการเพิ่มประชากรเสือแล้วก็เพิ่มประชากรพวกสัตว์กีบด้วยนะฮะ
แล้วมันก็ในระดับโลกใช่ไหมฮะที่บอกว่าตอนนี้ป่าตะวันตกมีเสือเป็นอันดับ2ของโลก
ใช่ ใช่ใช่
ที่อินเดียมีเยอะใช่ไหมฮะรอยต่ออินเดียแต่ว่า
ใช่ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าพูดถึงสายพันธุ์
อินโดจีน
อินโดจีน
มีที่นี่ที่เดียว
คืออันดับหนึ่งของโลก
เสือตายหมดโลกเสือตายหมดป่าห้วยขาแข้งแล้วโลกแตกไหม เสือตายหมดป่าห้วยขาแข้งแล้วผมลูกผมเพื่อนผมที่กรุงเทพ
เออ คือ
มีผลกระทบอะไร
ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ทางคนที่ทำงานด้านนี้เนี่ยพยายามที่จะสื่อให้กับสังคมก็คือว่าเราแคร์หรือเปล่านะฮะเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะ ทำลายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างไม่ให้เขามีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เลย
ทุกอย่าง เราจะรักษาพื้นที่หนึ่งให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆได้อยู่บ้างได้ไหมความเจริญมันอยู่ตรงนี้เนาะ
นะฮะ นะฮะนะฮะ ใช่ ใช่โดย นี่แหละอันนี้แหละคือทำให้ทั่วโลกเขาถึงมันไปมีผลในทางจิตใจมากกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุ่มเทกันทุ่มเทชีวิตทุ่มเท
วัดจิตใจ
กำลังกายกำลังใจรักษากันเนี่ยจริงๆก็คือเราแคร์ว่าเราจะรักษาชีวิตของสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ไม่ให้เขาได้สูญพันธุ์นะฮะ
ให้เรื่องนี้สำคัญเนาะเรื่องจิตวิญญาณ
ใช่ฮะใช่ใช่
ผมนั่งคุยกับ พิทักษ์ป่าเนี่ยนั่งคุยกันเสร็จเขาก็อธิบายว่าเขารักษาป่านี้ยังไงเขาเป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็โดนไล่ออกมาแต่ว่าก็กลับมารักษาป่า แล้วก็มีความผูกพันมีความตั้งใจยังไงพอเสร็จแล้วนึกถึง ความตั้งใจที่ทำให้ป่าฟื้นฟูมา30ปีแล้วก็มีน้ำท่วมตุ้มไป
อืมอืม
ในเชิงจิตวิญญาณนี่มันกระแทกคนเหมือนกันเนาะแต่ความรู้สึกของเขาเหล่านั้นหรือก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนที่ตั้งใจทำงานจนป่ามันกลับมาขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือจริงๆงานที่สำหรับคนที่ดูแลรักษาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องอุดมการณ์มากกว่าว่าเราทุ่มเทกันเนี่ยไม่ใช่เพื่อแค่ปากท้องของคนอื่นแต่ว่าเป็นเพื่อที่จะเราจะให้เขาได้มีโอกาสได้ดำรงอยู่ในโลกนี้